สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP หกสิบสอง นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งแยกกันว่าเฮ้ยอันนี้เป็น shit หรือเป็นแชทนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอทุกวันอังคารแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับอย่าลืมก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยผมอาจจะพูดเร็วนิดนึง แต่ใจไม่เร็วนะฮะแต่ปากเร็วมากด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าครับวันนี้มีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับผม อ้อดังละ พิมพ์ไปครับที่บ้านของเธอมีสระไหมพาเราไปว่ายหน่อยสิตอบกลับมาครับว่ายน้ำเหรอพิมพ์ต่อครับว่ายแล้วก็วงเล็บครับว่ายคุณแม่เธออ่ะพาไปได้ไหมครับ เอางั้นเลยเหรอ ได้เหรอ โอเคได้ก็ได้มันเล่นไปแล้วไง อันนี้ครับคือมุกที่เราคิดว่าจะไปเล่นแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะให้มัน success หรืออยากจะจีบติดนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าในชีวิตจริงเอาไปเล่นแล้วจะเป็นอย่างไรครับเออจุกๆกันไป พิมพ์ไหมครับบ้านมีสระไหมพาไปว่ายหน่อยตอบกลับมาไม่อ่ะพิมพ์ต่อเลยครับงั้นไปไหว้แม่เธอแทนได้ไหมพิมพ์ต่อครับกูบอกว่าไม่ไง เริ่มดุแล้วนะเธออะ ไงเราตื้อ เนี่ยสุดยอดไปเลย เป็นความตื้อที่หาซื้อไม่ได้นะฮะแต่บอกตัวเลยว่า success น้อยมาก อาจถึงขั้นแป๊กหรือแห้วเลยนะฮะเนี่ย รู้จักแห้วไหมฮะ พิมพ์ไหมครับอันนี้อยากได้ตอบกันมาอย่างไวครับแล้วแล้วก็คือหมายคำถามครับตอบต่อครับส่วนเธอเราก็อยากได้นะรีบตอบทันทีครับเราไม่อยากได้ไม่ชอบ จุกฮะ คือเหมือนโดนลากไปกระทืบสี่แยกอ่ะ โอ้แรงจังเธอเข้าใจว่าตรงๆหรือว่าอยากบอกตรงๆอยากจะพูดความรู้สึกตรงๆแบบไม่สนใจความรู้สึกฝั่งตรงข้ามแต่กูเจ็บ จะพูดยาวเพื่อ ก็เหมือนในคอมเมนต์ในนี้แหละเออ พิมพ์ไหมครับคออะไรน่ารักพิมพ์ต่อเฉลยพิมพ์ต่อครับคออีดอคิดพิมพ์ต่อถออึงอถึงพิมพ์ต่อคำทันครับคอวอแล้วก็จุดจุดสามจุดนะครับผมรู้ว่าจะเป็นอะไร น่าเป็นยอยักษ์นะฮะ คอวลอก็ได้ ควร เห็นด้วย อย่าผัวนะจะเป็นคำอื่น พิมพ์ไหมครับสวัสดีเราไหมไม่ชอบใครนอกจากเธอตอบกลับมาครับเราก็ไหมไม่ชอบเธอเลยไหมหรอ มึงจุกปะ รู้ไงกูจะมาทางนี้มึงก็เล่นต่อเลย มีความงงก่อนว่าไม้เลยวะอ๋อไหม มีความแอบเฉลยแต่ก็งงๆนิดนึง มันจะแปลกมากถ้าคนนี้เขาจะไม่รู้สึกหรือว่าไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร ฉันก็เต็มที่อีสปอร์ตฮะ <laughs> ขอให้โชคเลือดฮะ พิมพ์ไหมครับอยากให้เธอมีเขาอ่ะตอบกลับมาทำไมอ่ะตอบต่อครับเธอจะได้เขาถึงฤทธิ์คิดถึงเรากริ้ว ไงเนียนป่ะ อันนี้คือมุกในอุดมคติที่เอาไปเล่นว่าเฮ้ยอยากจะ success หรืออยากจะจีบเขาติดหรือคิดว่าอยากจะอะไรยังไงแล้วแต่แต่มาจะเป็นล็อตนี้ตับนี้ แต่อย่าเล่นฉีกออกไปนะเขารวยไม่เอานะ มาถึงเขาเราเยอะเขาเรารวยอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูนะว่าเอามุกนี้ไปเล่นในชีวิตจริงจะเป็นอย่างไรครับปา พิมพ์ไหมครับอยากให้เธอมีเขาอ่ะเขาถึงฤทธิ์รีบตอบกลับมาครับเอาเขาผัวเราไปก่อนได้ปะยังพิมพ์ไม่จบ คิดถึงเราไงแต่ไม่กล้าส่งว่ะ <laughs> เราอาจจะพิมพ์เสร็จอาจจะพิมพ์จบไวแต่มึงพิมพ์ไวกว่า กูยอมก็ได้ กูยกเลิกคำตอบก็ได้ <laughs> ยกเลิกคำที่ส่งให้มึงก็ได้กูยอมละ ขอมีความจุกมากๆนะเธอ จูบูจูบู พิมพ์ไหมครับสำหรับเราเธอคือดาวเคราะห์ลำดับที่สามในระบบสุริยะจักรวาลเลยนะตอบกลับมาทำไมอ่ะพิมพ์ต่อครับก็เธอคือโลกทั้งใบของเราเลยอ่ะพิมพ์ตอบต่อครับแต่เธอคือดาวเคราะห์ดวงที่สองของเราเลยนะตอบต่อครับทำไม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 ตอบกลับมาครับก็เธอคือความสุขของเราไง ทำไมเห็นคนรักกันแล้วมันคันบางอย่างวะ ปกติเห็นมันจะมีแป๊กๆมันจะมีแบบเขาเรียกว่าความเศร้าความแซดความสแคสสเงิร์ดสกัด อันนี้มันทำไมมึง happy ending วะ แม่งเอ้ย เคมีมึงตรงกันขนาดนี้มึงไปเรียนดาราศาสตร์ไปไฟ พิมพ์ไหมครับอยากโทรไปหาเธอพอเธอรับสายปุ๊บเราหาแน่เลยตอบกลับครับหาอะไรอ่ะตอบต่อฮัลโหลที่รักทำอะไรอยู่ครับตอบกลับมานอนดูหนังกับผัวครับตอบกลับอีกครับอ้าว อ้าวดิ <laughs> มึงอ้าวแน่นอนฮะ อ้าวปุ๊บน้ำตาไหลสั่น เหมือนเวลาฝนจะตกมันอบอ้าวก่อนไง จบฮะ กูไม่อยากคงหมายนิ้วโป้งแบบเยอะๆใหญ่ๆให้มึงเลย แม่งเอ้ย ดีใจที่เธอมีผัวเป็นตัวเป็นตนด้วย ถึงคนคนนั้นไม่ใช่เราอ่ะแต่ก็อยากให้เป็นเรานะ พิมพ์ emotion ส้มส่งไปนะครับแล้วพิมพ์ต่อนะครับนี่ไม่ใช่ส้มธรรมดานะพิมพ์ตอบกลับมาครับเป็นรูปหน้าเครียดก็คือหน้าแล้วก็มีตรงกลางที่ว่าเครียดครับแล้วพิมพ์ตอบกลับนะครับว่ามันคือสมมุติว่าเราชอบเธอเธอจะชอบเราไหมพิมพ์ตอบกลับมาครับสมมุติว่าเราบล็อกเธอเธอจะว่าอะไรเราปะแล้วก็พิมพ์ต่อนะครับเราล้อเล่นเธอแต่ส่งไม่ไปนะครับน่าจะโดนไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะ โชคดีมีชัยโชคชัยมีสเต็กฮะ กลับมาก่อนพิมพ์ไหมครับปกติสระผมดึกไหมตอบกลับคณะแต่เป็น reply หรือว่าคอมเมนต์นะครับว่าหมายถึงใครยังพิมพ์แต่ไม่ได้ส่งครับว่ากูคุยกับมึงอยู่หมายถึงมึงมั้ง นั่นดิฮะ ก็คุยกับมึงอ่ะ มึงแกล้งไม่รู้หรือมึงไม่รู้จริงเนี่ย แม่งเอ้ยต้องให้กูขึ้นตลอด คือไม่รู้ว่ามึงไม่รู้จริงหรือมึง เออแค่นั้นแหละตามนั้นสบายใจอีสปอร์ต พิมพ์ไหมครับปกติสระผมดึกป่ะตอบกลับมาดึกพิมพ์ต่อครับเคยรอผมแห้งป่ะตอบกลับรอพิมพ์ต่อครับแล้วเคยรอผมรักคุณป่ะตอบกลับมาไว้รออยู่ และแล้วก็ถึงซีรีส์ของการรอผมนะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นไงอ่ะแล้วใครเล่นตับนี้มุกนี้อะไรยังไงบ้างแล้วบอกกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าเอาไปเล่นในชีวิตจริงจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ <laughs> พิมพ์ไหมครับปกติสระผมตอนดึกป่ะตอบกลับมาตะอะไรมึงไม่สระใครสอนให้มึงสระผมตอนดึกไฟหัวเป็นเชื้อราหมดถ้าเป่าไม่แห้งไปนอนแยกยังพิมพ์ไม่จบครับเคยรอผมแห้งยังพิมพ์ปอปลาตัวเดียว <laughs> สงสารเขานะฮะ <laughs> มึงมาวิชาการจ๋ากูเล่นยังไงอะ เออกูนอนก็ได้ปาปาโชคดีปะ แต่กูว่าสระผมนะเพราะกูรู้สึกว่ามันไม่สะอาดไง เออกูไม่สนหรอกเชื้อราแต่อยากเชื้ออย่างมึงอะ อย่าเก็บเออเออมึงอ่ะ <laughs> พูดเยอะไม่ได้สวัสดีฮะ พิมพ์ไหมครับปกติสระผมตอนดึกป่ะตอบกลับมากูสระตลอดตอนกลางคืนพิมพ์ต่อครับแล้วเคยรอผมแห้งป่ะตอบกลับมารอดิรับพิมพ์ต่อนะครับแล้วเคยรอผมรักคุณป่ะตอบกลับมาครับไม่ กูยอมมึงเลยแล้วกัน สุดยอดเลย เออเนี่ยมึงบล็อกกูขนาดนี้กูยอมก็ได้ แม่งเอ้ย อุตส่าห์ชงตั้งนานมึงไม่กับกูกูเข้าใจแหละ ฮะ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมว่าฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับอย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ จบแล้วแหละ เออมันเหมือนต้นคลิปไง